ผมกดปุ่มเดินหน้านะครับนี่ มอเตอร์หมุนตามเข็มนะครับ เรามาลองกดปุ่มถอยหลังนะครับ อ่าหมุนสวนทางนะครับ สวัสดีทุกคนครับ นี่คือบอร์ดไดรฟ์ที่ผมใช้ในการควบคุมรถตัดหญ้าบังคับวิทยุทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นบอร์ดไดรฟ์ที่มีขนาดจิ๋วแต่ทรงพลังมากๆเลย บอร์ดนี้มีชื่อว่า บี ที เอช เจ็ดเก้าหกศูนย์ นะครับ เป็นบอร์ดไดรฟ์ ดี ซี Motor ที่เราสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งการเขียนโปรแกรม การใช้รีโมทวิทยุที่เป็นสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักบอร์ดนี้มาทดลองใช้งานและประยุกต์ใช้งาน บอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดควบคุมมอเตอร์ที่สามารถควบคุมทั้งทิศทางแล้วก็ความเร็วของมอเตอร์ได้นะครับ โดยจะมี สอง ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่ง Input จะมีทั้งหมด แปด ขาแล้วก็ฝั่ง Output จะมีทั้งหมด สี่ ขานะครับ Input จะใช้เป็นสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่าสัญญาณ Analog นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะใช้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ ส่วนฝั่ง Output นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยขนาดใหญ่เพราะว่าเขารองรับแอมป์ได้สูงสุด สี่สิบสาม แอมป์นะครับ ใช้เป็นไฟ ดี ซี ตั้งแต่ หก โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ประกอบด้วยไฟเลี้ยงบวกลบนะครับ แล้วก็ขาต่อมอเตอร์นะครับผมการใช้งานก็คือเราจะแยกไฟเป็น สอง ส่วนก็คือฝั่งนี้นะครับ จะเป็นไฟสำหรับตัวเลี้ยงมอเตอร์ขับนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟสำหรับ control นะครับผม แน่นอนนะครับว่าบอร์ดตัวนี้สามารถเขียนโปรแกรมสั่งงานความเร็วของมอเตอร์หรือว่าทิศทางของมอเตอร์ได้นะครับ แต่ว่าผมจะพาทุกคนต่อควบคุมโดยไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับผม โอเค ในส่วนของฝั่ง Input นะครับ ฝั่งควบคุม ก็คือเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ขานะครับผม แปด ขาแบ่งเป็นส่วนประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นบวกลบนะครับ ตัวที่สองเป็น อาร์ ไอ เอส นะครับ แอล ไอ เอส ตัวนี้เป็น อาร์ อี เอ็น แอล อี เอ็น แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับ พอเราแยกช่องแบบนี้ออกมาเป็นจุดแบบนี้นะครับแล้วก็จะต่อแบบนี้นะครับผม ในส่วนของไฟบวกเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ห้า โวลต์เนี่ย เราจะมาเชื่อมต่อกับขาตัว อาร์ อี เอ็น แล้วก็ แอล อี เอ็น นะครับ ก็คือเชื่อมต่อสองขาเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็โยงมาใส่ขานี้นะครับผม ส่วน สาม ขานี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือเราสามารถตัดออกได้เลย ก็คือเราเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ต้องต่อไฟเข้ามาเลี้ยงแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราแค่เอาไฟบวกลบนะครับ ตรงนี้ผมยกตัวอย่างนี่คือแบตเตอรี่นะครับผม อาจจะ ห้า โวลต์นะครับ อ่า อันนี้คือขั้วบวกนะครับ ต่อเข้ามาตรงนี้ ต่อขั้วลบนะครับ พอต่อเข้าแบบนี้นะครับ ตัววงจรเนี่ยก็จะไปขับมอเตอร์ให้ทำงานนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราสลับขั้วนะครับ เราต่อลบเข้าตรงนี้ ต่อบวกเข้าตรงนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานสวนทางกันนะครับ นี่คือวิธีการต่อควบคุมง่ายๆ เดี๋ยวผมจะพาปฏิบัติจริงเลยนะครับ ในการปฏิบัตินะครับผม ขาที่ไม่ได้ใช้ผมจะตัดทิ้งเลย สองขานี้นะครับ อาร์ อี เอ็น แล้วก็ แอล อี เอ็น ผมจะมาเชื่อมกับขา วี ซี ซี แบบนี้ ต่อไปผมจะต่อแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์เข้าไปที่บอร์ดนี้นะครับขั้วลบเนี่ยจะอยู่ฝั่งติดกับตัวเก็บประจุนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้แล้วก็ไขสกรู ขั้วบวกนะครับ มอเตอร์ ส่วนสายดำหรือแดงอะไรก็ต่อได้เลยนะครับเพราะว่า มอเตอร์มันสามารถต่อสลับมันก็จะหมุนกลับทิศทางกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์ต่อกับบอร์ดเรียบร้อยนะครับนี่คือรางถ่าน สาม ก้อน สี่จุดห้า โวลต์นะครับผมจะทำการแตะไปที่ขา พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแล้วเราก็จะมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์นะครับผม นี่คือขั้วบวกนะครับสีแดงขั้วลบสีดำผมจะลองแตะแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามอเตอร์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ลองดูอีกทีครับ โอเค ผมจะลองสลับนะครับเอาขั้วบวกไปอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับมอเตอร์หมุนกลับทิศทางนะครับ อ่าซึ่งความเร็วของมอเตอร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับความเข้มของแรงดันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าแรงดันไปอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับความเร็วของมอเตอร์เนี่ยก็จะเร็วขึ้นอีกหรือถ้าเกิดว่าแรงดันต่ำกว่า สี่จุดห้า โวลต์นะครับตัวความเร็วของมอเตอร์ก็จะลดลงตามแรงดันของไฟที่ป้อนเข้าไปฝั่ง input ซึ่งเราก็สามารถที่จะต่อนำไฟที่เป็น ดี ซี ไม่เกิน ห้า โวลต์จากอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาควบคุมในส่วนนี้ได้นะครับอย่างเช่นตัวบอร์ดควบคุม servo เนี่ยก็สามารถมาเชื่อมต่อตามที่ผมได้ทำให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่คือรถบังคับของเด็กเล่นควบคุมด้วยรีโมทบังคับวิทยุผมจะลองเอาบอร์ดควบคุมในรถคันนี้มาควบคุมบอร์ดได้เพื่อขับมอเตอร์ใหญ่ดูนะครับจะมาดูกันว่าจะสามารถควบคุมมอเตอร์ตัวใหญ่ได้หรือไม่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการต่อแผงควบคุมนะครับเชื่อมต่อกับบอร์ดไดนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คือสายตรงนี้เป็นสายของมอเตอร์นะครับเชื่อมต่อเข้าไปที่ขา พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยงจากรางถ่านนะครับครับเดี๋ยวเราจะมาลองควบคุมนะครับผมจะกดรีโมทตรงนี้นะครับมาดูว่ามอเตอร์หมุนหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมผมกดปุ่มเดินหน้านะครับนี่ มอเตอร์หมุนตามเข็มนะครับ เรามาลองกดปุ่มถอยหลังนะครับ อ่าหมุนสวนทางนะครับ ครับผมการทดลองควบคุมมอเตอร์ตัวใหญ่ด้วยรีโมทวิทยุนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับซึ่งมอเตอร์ตัวนี้นะครับเราก็นิยมใช้ในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์นะครับจักรยานไฟฟ้าหรือว่ารถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับแต่ว่ารีโมทแบบนี้มันก็มีข้อจำกัดนะครับก็คืออย่างที่หนึ่งเลยมันไม่สามารถเร่งความเร็วของมอเตอร์ได้นะครับเวลาที่เรากดเนี่ยความเร็วของมอเตอร์ก็จะไปที่ความเร็วสูงสุดเลยเราก็อาจจะทดรอบให้มันพอดีต่อการใช้งานนะครับแล้วก็ข้อจำกัดอย่างที่สองก็คือระยะการส่งสัญญาณของตัวรีโมทแล้วก็ตัวบอร์ดรับเนี่ยนะครับผมได้อยู่ที่ประมาณสามเมตรเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากควบคุมตัวรถให้ได้ไกลขึ้นนะครับก็อาจจะหาตัวส่งสัญญาณหรือว่ารีโมทหรือว่ารถบังคับเนี่ยที่สามารถส่งสัญญาณได้ไกลๆนะครับตัวรถที่เรานำไปใช้เนี่ยก็จะสามารถควบคุมได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ก็คือหนึ่งแนวทางนะครับที่ผมได้ทดลองแล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ